กลับเข้าสู่รายการโภชนาบำบัดค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็มีสาระเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมพอสมควรเลยนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างซึ่งก็ขาดไม่ได้นั่นก็คือเรื่องของเครื่องดื่มเหมือนกันค่ะเราดื่มเครื่องดื่มบางครั้งก็ดื่มเพื่อสุขภาพหรือว่าดื่มเพื่อความสบายใจเพื่อความสุขนะคะแต่มันจะดีมากไปยิ่งกว่าค่ะถ้าเราดื่มเพื่อสุขภาพอย่าคิดถึงเรื่องของอาจจะเป็นความสุขคือบางทีเราอาจจะดื่มอย่างพวก น้ำผลไม้ที่ผสมน้ำตาลเยอะอันนี้ก็ทำร้ายสุขภาพนะคะแต่ว่ามันเป็นความสุขของเรานะคะเราลดละไปก่อนดีไหมคะเรามาหาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกันดีกว่าค่ะและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะมีความเป็นมาที่ยาวนานมากๆแล้วก็คนสมัยโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาก็รู้จักกันดีหนึ่งในนั้นก็คือชานั่นเองค่ะซึ่งชาก็มีหลากหลายประเภทนะคะจะเป็นชาดำชาเขียวชาขาวนะคะชาอู่หลงก็แล้วแต่ค่ะแต่ชาอีกหนึ่งอย่างที่คนในสมัยก่อนรู้จักกันดีจนมาถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คือชาหมักนั่นเองนะคะซึ่งชาหมักเนี่ยค่ะมีประโยชน์แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง กลุ่มผู้สูงอายุนะคะหรือว่ากลุ่มคนทำงานโดยเฉพาะผู้ที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพค่ะเครื่องดื่มชาหมักเนี่ยตามแต่ละที่ตามแต่ละประเทศก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะคะซึ่งชาหมักเนี่ยเริ่มมานานแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฉินนะคะถ้าคิดเป็นปีคริสตศักราชก็ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 220 หลายพันปีมากๆค่ะตอนนั้นเนี่ยก็ได้รับการแพร่หลายขยายไปในประเทศต่างๆอย่างประเทศรัสเซียและสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะและเขาก็มีความเชื่อกันว่าการที่ได้ดื่มหรือว่ารับประทานชาหมักเนี่ยมีผลดีกับสุขภาพหลายอย่างเลยค่ะเขาบอกว่าการดื่มชาหมักช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับโรคต่างๆได้นะคะแล้วก็เป็นการป้องกันโรคและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือช่วยของระบบการย่อยอาหารได้ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะรักษาโรคมะเร็งก็ได้รวมถึงการล้างสารพิษในเลือดแล้วก็ระบบย่อยอาหารนะคะ ซึ่งถือว่าล้างสารพิษในเลือดกับระบบย่อยอาหารเนี่ยดีกับผู้ที่รักสุขภาพแล้วก็โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยซึ่งถ้าถามว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานในประเทศไทยมีเยอะไหมตอบได้เลยค่ะว่าเยอะมากอาจจะด้วยพฤติกรรมของเรานะคะกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งแต่การเลือกรับประทานอาหารเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆซึ่งเบาหวานก็เป็นโรคที่มีปัญหารุนแรงกับสุขภาพร่างกายค่ะแล้วก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงแล้วก็ตามโรคอื่นๆมามากมายเลยนะคะทำให้ระบบการทำงานของน้ำตาลในเลือดผิดปกติไปการทำงานของตับและก็ไตผิดปกติค่ะเพราะฉะนั้นอาการข้างเคียงเนี่ยเกิดขึ้นหลายอย่างเลยนะคะจากที่เขามีการศึกษาวิจัยโดยที่ใช้การศึกษาผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติที่มีผลกับผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะคณะผู้วิจัยเนี่ยเขาก็ได้นำชาหมักเนี่ยนะคะมาเปรียบเทียบการออกฤทธิ์กันระหว่างชาหมักและชาดำค่ะซึ่งเขาบอกว่าชาหมักเนี่ยนะคะ นำมา นำมาให้หนูทดลองแบ่งเป็นหนูเนี่ยที่ รับประทานชาหมักแล้วก็เป็นชาแบบปกติชาดำทั่วไปชาหมักในที่นี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคอมบูชาละกันนะคะหนูที่รับประทานคอมบูชากับหนูที่รับประทานชาแบบปกติค่ะซึ่งทดลองดูนะคะว่าการออกฤทธิ์ของน้ำชาดำแล้วก็ชาหมักที่เป็นคอมบูชาเนี่ยมีผลต่อการลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดหรือเปล่าเขาก็เลยให้หนูเนี่ยกินชาค่ะทุกๆวันเลยวันละ5มิลลิลิตรต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวนะคะต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งหรือว่า30วันค่ะหลังจากนั้นเขาก็ได้มีการเจาะเลือดของหนูทั้ง2กลุ่มที่รับประทานทั้งชาดำแล้วก็ชาคอมบูชานะคะไปตรวจสอบทางชีวเคมีเพื่อหาระดับสารเคมีในเลือดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำตาลคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะคะยูเรียไลเปสอะมิเลสนะคะรวมถึงศึกษาเรื่องของเนื้อเยื่อแล้วก็ระดับเอนไซม์ไลเปสด้วยแล้วก็อะมิเลสในตับอ่อนค่ะซึ่งผลการวิจัยออกมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคณะผู้วิจัยได้พบนะคะว่าคอมบูชาในหนูที่ได้รับคอมบูชาเนี่ยนะคะมีฤทธิ์ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะมิเลสและไลเปสในเลือดและตับอ่อนค่ะ หมายความว่า ไอ้เจ้าตัวคอมบูชาเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดได้ดีกว่าชาดำสำหรับหนูอีกกลุ่มหนึ่งนะคะและยิ่งไปกว่านั้นค่ะการของดูดซึมคอเลสเตอรอลนะคะคอมบูชาชะลอการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีหรือว่าเราเรียกกันว่า LDL ค่ะรวมถึงไตรกลีเซอไรด์ด้วยอันนี้ลดการดูดซึมไปนะแต่ว่าจะช่วยเพิ่มการดูดซึมของคอเลสเตอรอลที่ดีนั่นก็คือ HDL ค่ะซึ่งคอเลสเตอรอลที่ดีนะคะดีกับร่างกายมากและก็อีกหนึ่งอย่างสำหรับผลการตรวจวิเคราะห์เนื้อเยื่อตับอ่อนนะคะบ่งชี้ออกมาเลยค่ะมีการวิจัยยืนยันออกมานะคะว่าคอมบูชาเนี่ยช่วยฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนที่ถูกทำลายแล้วก็ยังส่งเสริมให้ตับและก็ไตของหนูที่เป็นเบาหวานทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นหมายความว่าค่าเอนไซม์ตับของหนูในกลุ่มที่ เราได้ให้ชาคอมบูชาเข้าไปเนี่ยนะคะมีการที่ฟื้นตัวหรือว่าฟื้นฟูของตับอ่อนที่ถูกทำลายแล้วก็เสริมระบบทั้งไตแล้วก็ระบบตับเนี่ยทำงานดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่าเอนไซม์ของตับก็ลดลงเข้าสู่ใน เอนไซม์แบบค่าปกตินะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องง่ายๆหรือว่าเป็นเหตุผลที่เราเห็นกันได้เลยนะคะว่าคอมบูชาเนี่ยมีผลในการรักษาแล้วก็ลดอาการข้างเคียงของหนูที่เป็นโรคเบาหวานค่ะช่วยฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนฟื้นฟูการทำงานของตับและไตค่ะถือว่าชาคอมบูชาเนี่ยนะคะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพต้องการที่จะช่วยให้ไตและก็ตับของเราฟื้นฟูการทำงานได้ต้องการที่จะให้ เลือดในร่างกายของเราเนี่ยนะคะที่มีน้ำตาลเนี่ยสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงได้ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานในการดื่มชาคอมบูชาหรือว่าชาหมักประเภทนี้นะคะเหมาะมากๆเลยแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่อยากให้คุณผู้ชมมีติดบ้านไว้จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพร่างกายได้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่ป่วยเป็นการป้องกันได้แล้วก็บำรุงฟื้นฟูตับและก็ไตซึ่งตับและก็ไตเนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญมากๆในร่างกายถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่ทำงานในร่างกายของเราตลอดเวลานะคะเราก็ต้องบำรุงดูแลกันหน่อยส่วนคนที่เป็นโรคเบาหวานแนะนำเลยค่ะคอมบูชาหรือว่าชาหมักประเภทนี้นะคะ ซึ่งมีส่วนช่วย ให้กับร่างกายเราส่วนช่วยในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะเพราะไม่งั้นคนที่สมัยโบราณหรือว่า เขาจะรับประทานชาหรือว่าจะดื่มชาหมักประเภทนี้ทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อช่วยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของพวกเขานะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอยู่โดยเฉพาะโรคเบาหวานอยากจะให้ทานชาหมักหรือว่าคอมบูชานี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะรายการโภชนบำบัดก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนๆรายการด้วยนะคะคอมบูชา3ขวดราคา 2,500 บาทนะคะแต่วันนี้ถ้าคุณผู้ชมซื้อชาคอมบูชา2ชุด 2 ชุดก็คือ 5,000 บาทเราแถมชุดชาจิวเวลรี่มูลค่า 2,000 บาท อีก 1 ชุดทันทีนะคะเป็นชาจิวเวลรี่ที่มีประเภทของชาที่แตกต่างกันไปนะคะมีหลากหลายสีตามประเภทของสารสกัดหรือว่าส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาติอันนั้นด้วยมีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะ2ชุดวันนี้ 5,000 บาทถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสุขภาพของคุณเพราะว่าการดูแลรักษาสุขภาพก่อนที่มันจะเกิดโรคต่างๆหรือเป็นการดูแลให้ระดับ น้ำตาลในเลือดทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีอาการดีขึ้นนะคะไม่ได้ต้องถึงกับขนาดที่พอเกิดเป็นปัญหาร้ายแรงแล้วเราก็ต้องดูแลรักษาอันนั้นคือค่อนข้างที่จะเยียวยาอาจจะรักษายากขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะดูแลร่างกายกันก่อนตอนนี้ค่ะกับชาคอมบูชาโปรโมชั่นนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยกับทีมงานได้อยากได้คำแนะนำนะคะปรึกษากันก่อนได้ค่ะไม่ว่ากันตามหมายเลขนี้เลย3หมายเลขนะคะ091 491 6997 094 194 9695 และ 089 333 2666 ค่ะโทรไปเสร็จปรึกษาทีมงานแล้วถ้าคุณผู้ชมตัดสินใจซื้อค่ะบอกว่าโปรโมชั่นที่ออกในรายการโภชนะบำบัดวันนั้นนะคะ2ชุดราคา 5,000 บาทแถมชาจิวเวลรี่บอกกับทีมงานแบบนี้เลยซื้อ2ชุดเนี่ยค่ะ 5,000 บาทแล้วก็บอกว่าจะแถมชาจิวเวลรี่ด้วยนะคะคุณก็จะได้สิทธิ์นั้นทันทีเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามี ปริมาณจำกัดสำหรับแฟนๆรายการโภชนะบำบัดจริงๆนะคะซึ่งนานๆทีชาคอมบูชาหรือว่าชาหมักแบบนี้จะมามีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆรายการแล้วก็แฟนๆของโภชนะบำบัดรวมถึงแฟนๆของสถานี H Plus Channel ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะสุขภาพที่ดีเริ่มได้ที่ตัวคุณเองทั้งนั้นแหละค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆของรายการโภชนะบำบัดนะคะรวมถึงพูดคุยแนะนำติชมรายการค่ะช่องทางต่างๆมีมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดีหรือว่าทาง call center ทาง ID Line นะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือชมรายการย้อนหลังได้อ่ะเดี๋ยวมาทวนกันว่าถ้าคุณผู้ชมชมรายการย้อนหลังคุณผู้ชมก็เข้าไปใน YouTube ค่ะพิมพ์คำว่าโภชนะบำบัด H+ นะคะแค่นี้เองแล้วมันก็จะขึ้นพืชมาเลยค่ะตอนไหนของรายการคุณผู้ชมพลาดไปตอนไหนมีอะไรที่อยากจะชมอีกครั้งก็สามารถชมได้หลายรอบอันนี้ไม่ว่ากันนะคะรวมถึงทาง Facebook แนะนำติชมรายการ Facebook ค่ะโภชนะบำบัดไปกด add friend กันได้นะคะหรือว่า ถ้าเรามี Facebook อยู่แล้วเราก็ไปกดคำว่าตรงค้นหาค่ะหรือว่า Search นะคะแล้วก็พิมพ์โภชนะบำบัดเข้าไปแล้วมันก็จะมีหน้าเพจของรายการขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ID Line QR Code นะคะด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมเข้าไปในแอปพลิเคชัน Line ที่เราแชทกันอยู่เนาะ เข้าไป add friend ค่ะแล้วมันก็จะมี QR Code มาให้นะคะแล้วก็กดสแกน QR Code ที่ด้านหน้าจอทีวีของคุณผู้ชมในขณะนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จะได้อัปเดตความเคลื่อนไหวของรายการโภชนะบำบัดด้วยนะคะโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะรวมถึง call center อันนี้เราฝากเอาไว้คุณผู้ชมนะคะโทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยโทรถามได้ว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันไปในนั้นนะคะมันมีโปรโมชั่นอะไรแบบไหนแล้วก็มีการอัปเดตต่างๆค่ะ 094-194-9695 นะคะก็เป็นช่องทางทั้งหมดในการที่คุณผู้ชมจะติดต่อกับรายการทั้งทีมงานเองก็ดีนะคะหรือว่าอยากขอข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพเรื่องอาหารการกินนะคะโทรมาได้เลยค่ะเอาละค่ะแล้วคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามชมรายการโภชนะบำบัดได้ทุกๆวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมค่ะประมาณ 3 โมงเย็นถึง 4 โมงเย็นนะคะซึ่งเราก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเลือกที่จะรับประทานแบบไหน ที่จะเป็นประโยชน์กับสุขภาพร่างกายของคุณนะคะเรามีมาฝากกันทุกวันอย่างแน่นอนค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับโภชนะบำบัดคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ